เย้ ชนะแล้วนี่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วของแม่ก็เป็นแบบนี้ค่ะ อ้าว
สวัสดีครับ วันนี้น้าดอนมีของเล่นใหม่ครับ วันนี้น้าดอนจะมาสอนแม่เล่นครับ นี่มีกระดิ่งด้วย
ไหนคะ จะสอนแม่เล่นอะไรเอ่ย
นี่
อันนี้เป็นอะไรเหรอครับลูก
จิ๊กซอว์หรรษาครับ
จิ๊กซอว์หรรษา มันมีอะไรบ้างครับในเนี้ย
ไม่เปิดเลย
ลองเปิดดู ลองเปิดให้โชว์ให้แม่ดูซิออกได้ไหมนั่น เร็ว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  <laughs> อ๋อมีการ์ด
นี่
การ์ดเป็นรูปอะไรครับเนี่ย เยอะแยะเลย มีกี่สีครับเนี่ย
มี
อ๋อ
สี่สี
การ์ดมีสี่สีนะคะ จะเป็นรูปหน้าต่างๆ จะเป็นหน้ายิ้ม หน้าตกใจ จะมีทั้งหมด
หรือเปล่า
สี่สี ก็คือ สีแดง สีฟ้า
สีแด งสีฟ้า
สีเหลือง
สีเหลือ ง
แล้วก็สีเขียว
สีเขีย ว
แล้วก็จะมีอะไรครับลูก จิ๊กซอว์แต่ละหน้าใช่ไหมครับ
บา ใช่ครับ
นี่ สีละสี่ลูกใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ ถ้าสมมติ
อันนี้สีแดง
สีละสี่ลูก เอาไว้เปลี่ยนหน้าใช่ไหมครับแม่เลือกสีเหลืองนะแม่เลือกสีอะไร สีแดงมันเล่นยังไงครับ
สีแดง
สอนแม่หน่อยครับ มันเล่นยังไงครับ
มา ใบหนึ่งอันนี้แล้วก็
เปิดมาใบหนึ่งเหรอ แล้วทำยังไงเอ่ย
หมุน หมุนหมุนหมุน
อ๋อ ทำตัวเต๋าตรงนี้ให้เหมือนกับการ์ด ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว แม่จะได้ไหมเนี่ย เอาแล้ว เอาแล้ว อยู่ไหนเนี่ย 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 ไม่ทันโดนแน่เลย ได้ยังไงเนี่ย ได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย อ้าว แพ้ เอาใหม่ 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 รอบนี้แม่ไม่แพ้แน่เลย แม่ต้องชนะ หน้าอะไร รอบนี้หน้านี้นะคะ หน้านี้นะคะ
Okay.
มาดูนะคะว่า เราจะ ชนะนดลหรือเปล่า เอา ผิดผิดผิด ผิด ปากต้องเป็นยังไง ปากต้องคว่ำลงใช่ไหม เอาแล้ว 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 โอ้ แพ้อยู่ดี เอะต่อไป ต่อไป ต่อไป หน้าอะไรเอ่ย หน้าอะไรเอ่ย อ้าว ได้เลยเหรอ อะไรเนี่ย แม่ยังไม่ได้สักหน้าเลย เอาใหม่ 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 เด็กนี่ ไวจัง เอาแล้ว ตาแบบนี้ แม่จะได้ไหมเนี่ย แบบนี้ต้องยังไงนะ แบบนี้ต้องยังไงนะ แบบนี้เหรอ แม่ แม่ได้แน่เลยแม่ได้แน่แม่ได้แน่ โอ้ยเก่งจังเลย อะ แม่ต้องได้สักใบหนึ่งน่ะ นะอ่ะใบต่อไปใบต่อไป
อันนี้
โอ้โหยตาหวานปิ๊งๆเลย เดี๋ยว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 
ไม่มาเลย
โอ้โห ชนะตลอดเลยนะเราอ่ะออมมือให้แม่หน่อยสิ
อ่ะแม่อันนี้
อันนี้นะอันนี้นะ เอ้ยง่ายๆอ่ะอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง
สีน้ำเงินเอามาไว้ตรงนี้ เปลี่ยน เป็นคนละ
อีกใบหนึ่ง
อันนี้หวาน
ตาหวานตาหวานปิ๊งปิ๊งเลย แม่ต้องได้แหละใบเนี้ย <laughs> เอามาอีกใบหนึ่งขอสักใบหนึ่งน่ะ
ทำไม
ก็ขอสักใบหนึ่งนะ
อันนี้มาอีกแล้ว
ตั้งใจเล่นนะ แม่จะได้ชนะเนี่ย แม่จะตั้งใจเล่นนะ เย้ ชนะแล้วนี่นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะแล้วของแม่ก็เป็นแบบนี้ค่ะอ้าวตากลับด้านตากลับด้านกัน <laughs> สำหรับเกมนี้นะคะ เป็นเกมที่ฝึกใช้ความคิดฝึกสมาธิฝึกความรวดเร็วแล้วก็ น้องๆสามารถไปหาซื้อมาเล่นกันได้นะคะสนุกด้วยค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลากันไปก่อน
ลาไปก่อน
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
นะคะ
อย่าลืมกด
กดไล
ไลค์กด
ค์กดติดตาม
ติดตามกด
กระดิ่ง
ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ด้วยนะคะ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย